เรื่อยๆนะคะเมื่อวานนี้เราก็คุยถึง
ครับ
เอ็น จี วี กันไป วันนี้ก็ แอล พี จี นอกจากนี้ก็ยังในส่วนของรายละเอียดอื่นๆด้วยก็จะมีมาฝากกันแบบนี้ทุกวันนะคะ เอาละช่วงที่สองเราไปพักกันก่อนค่ะ ช่วงหน้าเปิด สอง หมายเลขนะคะ ศูนย์ สอง ห้า สอง ห้า สี่ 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 เจ็ด และ ศูนย์ แปด เก้า แปด หนึ่ง ห้า หก แปด สอง ห้า พักสักครู่ค่ะ เดี๋ยวกลับมาคุยกันค่ะ
ติดตามข่าวความเคลื่อนไหวลีกสูงสุดบอลไทย เจาะเกาะติดขอบสนามไทยพรีเมียร์ลีก ลูกต่อลูก คนต่อคน แมตช์ต่อแมตช์ข่าวสดขอบสนามเพียงกดดอกจัน สี่หกเจ็ดแปด แปดเจ็ดหก หนึ่งหนึ่ง แล้วกดโทรออก รอรับ เอส เอ็ม เอส ข่าวไทยพรีเมียร์ลีกร้อนๆ ถึงมือคุณได้เลย หรือสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ call center ศูนย์ สอง ห้า สอง ห้า สี่ สอง สอง หก สมัครวันนี้ใช้บริการฟรี สิบสี่ วัน
ขอบคุณแทนสิ่งมีชีวิตตัวเล็กตัวน้อย แทนฝูงนก แทนท้องฟ้า ขอบคุณคนไทยที่ร่วมกันทำให้โครงการหนึ่งล้านกล้าถวายพ่อสำเร็จเป็นบันทึกหน้าใหม่ เราสัญญาว่าจะริเริ่มโครงการดีๆ อย่างไม่หยุดยั้ง ปตท พลังที่ยั่งยืนเพื่อไทย
ความยิ่งใหญ่จะเกิดขึ้น เมื่อความมุ่งมั่นเปลี่ยนเป็นความทุ่มเท เมื่อจุดสูงสุดหยุดเราไม่ได้ เมื่อพลังใจหลอมรวม เมื่อสิงห์คำรามกระหึ่มไกลกว่าเดิม เมื่อสองสิงห์ออกล่าไปด้วยกัน สิงห์ Corporation and Chelsea Football Club
สนับสนุนโดยสิงห์คอร์ปอเรชั่น บริษัทปตทจำกัดมหาชน พลังที่ยั่งยืนเพื่อไทย
กลับมาติดตามในช่วงที่ สาม ของ Auto Today by ravipol ช่วงนี้ค่ะ เราเปิดสายจากทางบ้านให้เข้ามาคุยกันนะคะ ท่านใดที่มีคำถามอะไรมีข้อข้องใจหรือว่ารถของผู้ชมมีปัญหาตรงไหนยังไงนะคะ โทรศัพท์เข้ามาคุยกันค่ะที่ สอง หมายเลขนะคะ ศูนย์ สอง ห้า สอง ห้า สี่ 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 เจ็ด และ ศูนย์ แปด เก้า แปด หนึ่ง ห้า หก แปด สอง ห้า ขณะที่ทาง เอส เอ็ม เอส ที่หน้าจอสามารถส่งเข้ามาได้ที่หมายเลข สี่ หก เจ็ด แปด เก้า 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 ค่ะ วันนี้มีสายแรกเข้ามาแล้วนะคะจากกรุงเทพนี่เองค่ะ
ครับ
คุณณภาคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะอาจารย์คุณหมอ
ครับ สวัสดีครับ
คืออยากจะเรียนถามอาจารย์ว่าโตโยต้าอัลติส
ค่ะ
ซี เอ็น จี นะคะ
ครับ
ติดสัญญาณอะไรนะคะข้างข้างหลังนะคะ ที่ถอยเขาเรียกอะไรนะคะ
เป็นเอ่อเซนเป็น เซนเซอร์เป็นในตัวอ่าน
อ่าเซนเซอร์นะคะ
เซนเซอร์ใช่ไหมฮะ
ติดได้ไหมคะ
ได้ครับได้ครับ คือติดเป็นเป็นเซนเซอร์แค่เซนเซอร์เสียงอย่างเดียวนะครับ
อ๋อ
แต่คงติด ติดแบบเป็นแบบกล้องไม่ได้เพราะว่า มันต้องมันเพราะว่าจะต้องมีจอมอนิเตอร์ ของที่กับตัวรถด้วย ทีนี้ถ้าเกิดเป็นเป็นแค่เสียงเนี่ยได้ครับ
ติดติด ติดแค่เสียงอย่างเดียวได้ใช่ไหมคะ
ครับใช่ครับ ก็ทำเป็นอย่างด้านหลังก็ทำเป็นสองสองจุด นะฮะ
สองจุดนะคะ
ครับถ้ายังไงถ้าติดติดหลังก็ติดหน้าไปด้วยก็แล้วกัน <laughs> แต่หน้าจริงๆมันไม่จำเป็นนะเพราะว่าเราอาจจะมองหรือว่าถ้าเกิดว่าเกรงว่าจะกะระยะไม่ได้ก็ติดหน้าด้วยก็ได้ เป็นสี่จุดฮะ
ไม่ไม่มีปัญหาใช่ไหมเห็นเซลล์เขาบอกว่าติดติดติดไม่ได้ค่ะ ก็เลยอยากจะ
ได้ครับ ได้ครับเอ่อเยอะแยะไปครับอย่างอย่างรถรถเขารุ่นท็อปเนี่ยเขามีแต่รุ่นรองลงมาไม่มี มันตัวเนี่ยมันก็สามารถที่จะติดตั้งเพิ่มเติมได้
ค่ะค่ะขอบคุณมากค่ะ
ค่ะ
ครับขอบคุณครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ยังอยู่ในกรุงเทพนะคะ แถวลาดพร้าวค่ะ คุณไพฑูรย์นะคะ สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับอาจารย์ravipolครับน้องหมองครับผม
สวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับผม
เชิญค่ะ
อ่าอาจารย์ครับผมเอาแอร์ไปซ่อมอะครับผมแล้วทีเนี้ยเอ่อตรงแผงคอนโซลไอ้แผงแผงคอนโซลเนี่ยมันจะมีเสียงติ๊กติ๊กติ๊กตลอดเวลาเลยครับมัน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 เป็นอะไร
หลังหลังจากที่ซ่อมแล้ว
ใช่ครับใช่หลังจากที่ซ่อมครับ
มีเสียงจังหวะ
เหมือนเหมือนแอร์ตัดหรืออะไรสักอย่างมันจะมีเสียงติ๊ก ติ๊ก
แล้วก็มันเป็นเป็นจังหวะจะทิ้งช่วงห่างไหมครับหรือว่าเป็น
อ่าประมาณสักนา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 ทีหน่อยๆอะครับ
เป็นนาทีละครั้ง
ใช่ครับประมาณเนี้ยครับผม
อืม
น่าจะเป็นตัว เอ่อเวลาตัดมันคงจะเป็นตัวเทอร์โมสตัตไหมครับ
อืมไม่
ตัวที่นั่นทำงานพร้อมทำงานพร้อมกับเวลาที่ เวลาที่ทำให้คอมเพรสเซอร์ทำงานกับคอมกับคอมตัด
ครับแล้ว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 อย่างนี้มันมันมันตัดบ่อยอย่างนี้มันเป็นมีปัญหาอะไรไหมครับผม เพราะว่ามัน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 เพิ่งจะดังอะครับผมแต่ก่อนนี้คือไม่ได้ไม่ไม่เคยได้ยินเสียงเลยครับ
อ๋อไม่เคยได้ยินแต่ว่าพอทำพอไปทำไปซ่อมมาแล้วไปมีเสียงมีเสียงตัวนี้เกิดขึ้น
ครับ ครับ ใช่ครับผม
ก็เสียงการทำงานของ เอ่อของแอร์จริงๆแล้วก็มันรำคาญใช่ไหมฮะ
ครับผมแล้วแล้วแล้วคือมันมันมันตัดบ่อยมากครับก็เลยไม่รู้ว่ามัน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 มีปัญหาอะไรหรือเปล่าครับผม
อืม
อืมเป็นไปได้ว่าอาจจะเติมน้ำยาแอร์มากเกินไปในข้อที่หนึ่งนะครับ
ครับ
เป็นไปได้นะฮะข้อที่หนึ่งข้อที่สองก็คืออาจจะเรื่องของน้ำมันคอมด้วย
อืมน้ำมันคอมเพราะเพราะเพราะว่าผมไปเปลี่ยนคอมมือสองมาครับผมคอมเพรสเซอร์แอร์ครับ
อ๋อคอมมือมือสองใช่ไหมฮะ
ครับผม
เอ่อให้ช่างไปร้านแอร์ให้เขาให้เขาทำเอ่อเช็คให้ใหม่นะครับ
ครับผม
เพราะว่าร้านแอร์บางทีบางครั้งเนี่ย เวลาที่เขาเขาวัดเกจเนี่ยเขาไปเขาวัดสายเดียว
ครับ
เขาไม่ได้วัดสองสาย
ครับ
มันจะมีสายมันจะมีตัวสีฟ้ากับสีแดง
ครับ
แต่ส่วนใหญ่ก็จะมักจะวัดตัวตัวสีฟ้าอย่างเดียวตัวสีแดงอย่างเดียว
อืมก็คือ
สีฟ้าก็ไม่ค่อยได้วัด
ครับก็คือต้องเอากลับไปให้เขาดูใหม่ใช่ไหมครับผม
ครับหรือว่าถ้าเกิดว่านั่นก็ให้เขาวัดวัดดูแรงดันมันอีกทีหนึ่ง
ครับอ่ะ ครับ
จริงๆแล้วมันมันไม่น่าจะตัดไว
ครับผม
ขนาดนั้น
ครับแล้วแล้วอาจารย์ครับไอ้กองเชื้อเพลิงผมวิ่งมาสองแสนกว่าโลแล้วยังไม่ได้เปลี่ยนเลยนี่มัน
เปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนก็ดีครับมันจะได้แบบเพราะว่าผมคิดว่าสองแสนโลนี้ก็น่าจะ
อ๋อ ครับ
น่าจะสกปรกแล้วล่ะมันตัวกรองตัวนี้อาจจะ
อืม
ไม่สามารถที่จะกรองได้ละเพราะมัน
ปกปก
มันจะ
ปกติเขาให้กี่กิโลเปลี่ยนครับผม
กรองเชื้อเพลิงนี่จริงๆแล้วมัน มัน ถ้าเป็นไปได้เนี่ยปีละครั้งด้วยซ้ำไป
อ๋อครับ
ครับมันก็ไม่ได้ราคามันก็ไม่ได้สูงมาก
ครับผมครับครับ
เพราะว่าเชื้อเพลิงนี่มันไม่แน่ไม่นอนไงเราไม่ได้ เติมกันปั๊มประจำนะฮะเราเติมกันแบบไปถึงถึงไหนมันหมดที่ไหนมันก็ไปเติมที่นั่นเราก็ไม่รู้ว่าไอ้ถังใต้ดินอะไรต่างๆพวกนี้มันจะ
ครับ
นั่นได้หรือเปล่าแล้วก็บางทีบางครั้ง ถังน้ำมันอาจจะเป็นเหงื่อมี น้ำอยู่บ้าง
ครับ
นะครับ
ครับ
แล้วก็อาจจะมีเรื่องของสิ่งสกปรกอะไรต่างๆเกิดขึ้น
ครับผมครับครับโอเคครับขอบคุณอาจารย์และน้องหม่องนะครับสวัสดี
ครับครับผม
ค่ะ
ครับผม
ครับสวัสดีครับ
อันนี้ค่ะ สวัสดีค่ะอ่า สายจากชุมพรค่ะ คุณสมโพธค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณสมโภชครับ
เชิญค่ะ
ครับผมพอดีว่ามีเรื่องจะสอบถามคุณอาหน่อยนะครับ
อ่ะ เชิญครับ
ครับผมพอดีว่าผมใช้โตโยต้าไมตี้อยู่นะครับพอดีว่ารถติดเครื่องเสียครับเหมือนว่าขับรถ ไปอย่างเงี้ยครับ
อือฮึ
พอดีว่า พอสตาร์ทพอดับเครื่องและสตาร์ท พอจะสตาร์ทเครื่องใหม่เหมือนกับว่ารถเหมือนกับเหมือนกับแบตเตอรี่แบตเตอรี่จะไม่พอให้สตาร์ทเครื่องมันเกี่ยวกับ power เครื่องเสียงไหมครับ
คือคือ สตาร์ท ไม่ค่อยติดหรือว่าอย่างไรฮะ
คือว่ามันสตาร์ทติดครับแต่ว่าตอนเช้าเวลาสตาร์ทเลยนี่คือว่า ติดเลยครับคือว่าติดมันจะลากก็คือว่ามันลากปกติของรถทั่วๆไปนะครับ แต่ว่าพอขับรถออกไปจากบ้านไปทำธุระอย่างเงี้ยครับแล้วไป
อืม
ดับเครื่องแล้วแล้วสื
อ ม
ตาร์ทเครื่องใหม่อย่างเงี้ยครับคือว่ามันเหมือนกับมันจะลากกว่าปกติเหมือนกับว่าแบตเตอรี่มันไม่ค่อยพออะครับมันเกี่ยวกับเครื่องเสียงรถไหมครับ
คุณติดตั้งเครื่องเสียงด้วยใช่ไหม
ครับผม
เป็นมีพวก power on power amp อะไรนี่มีใช่ไหมฮะ
มีครับมีครับ
อ่าก็เป็นไปได้เพราะว่าตอนเนี้ยคือแล้วมีที่รถคุณคุณแต่ว่าคุณไม่ได้มีการติดไอตัวเขาเรียกโวลต์มิเตอร์ได้ติดไหม
ไม่ไม่ได้ติดครับ
ไม่มีใช่ไหม
ครับผม
เพราะฉะนั้นลักษณะเนี้ยก็คือหนึ่งไฟเนี่ยกำลังไฟที่มันแก๊กแก๊กแก๊กมันมี แต่ว่ามันมันมันลากยาวแทนที่มันจะแบบแก๊กติดเลย แต่มันก็กลับกลายเป็นตรงนี้ก็คือปัญหาก็คือว่าเกี่ยวกับเรื่องของระบบไฟ
อืม
ครับผม
นะครับไฟของคุณอาจจะมีไม่ถึง อ่าสิบเอ็ดโวลต์ แล้วบางทีนี่เอาง่ายๆนะฮะ จังจังหวะไหนเนี่ย
ครับผม
คุณลองสตาร์ทดูแล้วก็ของของคุณยังมีไฟเพดานอยู่ป่ะ
มีครับมีครับ
อ่ามีไฟเพดานอยู่นะครับ
ครับผม
อ่าคุณลองคุณลองเวลาช่วงที่คุณสตาร์ทเนี่ย
ครับผม
นะครับแล้วคุณดูว่าไฟเพดานของคุณเนี่ยมันวูบวูบวูบอะไรป่ะ
ครับผม
แล้วก็หรืออีกอันอีกอันหนึ่งก็คือในจังหวะที่ ที่รถติดแล้วเนี่ยนะครับ
ครับผม
สตาร์ทติดแล้วเนี่ยลองเปิดไฟแล้วก็เปิดไฟเพดานดูแล้วก็บีบแตร
ครับผม
นะหรือว่าไม่ต้องอะไรเอาแค่ตอนที่มันดับอยู่เนี่ยคุณ คุณเปิดไฟหน้าเปิดไฟเพดานแล้วก็บีบแตรแล้วก็ไฟเพดานมันวูบวูบวูบเนี่ยก็แสดงว่าไฟกำลังไฟคุณไม่พอ
ครับผม แล้วพอดีว่ามีเรื่องสอบถามอีกเรื่องครับกล่องโซล่าครับจะต้องมันมีสัญญาณเตือนให้เปลี่ยนไหมครับ
กล่องกล่องโซล่าเนี่ยจริงๆแล้วมันอยู่ที่เกณฑ์ประมาณสัก ประมาณ ห้าหมื่น
ห้าหมื่นนะครับ
ห้าหมื่นถึงแปดหมื่นกิถึงแปดหมื่นโลเนี่ยนะครับ ก็ก็ควรจะเปลี่ยนได้ละ
ครับผม ครับผม
นะ
โอเคครับ
แล้วก็เวลาของคุณรุ่นนี้ยังมีแยกอยู่นี่มีใช่ไหมฮะ
มีครับผม
อ่ามีแยกคุณก็ลองแยกดูแต่ถ้าแยกดูแล้วมันแบบอ่ายังตึงๆมืออะไรเงี้ย
ครับผม
มันก็แสดงว่ามันไม่ไม่ไหวละ
ครับผม